สำหรับวันนี้นะครับ STR Top TV จะพามาฟังข่าวสารและความคิดเห็นชาวเวียดนาม เมื่อประเทศไทยอาจสูญเสียตำแหน่งผู้ส่งออกทุเรียนรายใหญ่ เมื่อต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเวียดนามนะครับ ประเทศไทยอาจสูญเสียตำแหน่งผู้ส่งออกทุเรียนสดรายใหญ่ที่สุดของจีนนะครับ การนำเข้าทุเรียนของจีน เพิ่มสูงขึ้นในปีที่แล้ว แต่ซัพพลายเออร์หลักอย่างไทยกำลังสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดเนื่องจากผู้ซื้อรายใหญ่ของโลกสำหรับผลไม้เมืองร้อนที่มีกลิ่นแรงนี้สามารถส่งออกจากประเทศอื่นๆได้นอกจากไทย ล่าสุดนะครับไทยกำลังสูญเสียพื้นที่ให้เวียดนามและฟิลิปปินส์ จีนนำเข้าทุเรียนจำนวน สี่หมื่นแปดพัน ตัน จากจุดตรวจมิตรภาพบริเวณชายแดนจีนเวียดนามในไตรมาสแรกของปีนี้ โดยจำนวนนี้มีจำนวนทุเรียนสด หนึ่งหมื่นสามพัน ตันจากประเทศไทย และ สามหมื่นห้าพัน ตันมาจากเวียดนามและอื่นๆ ซึ่งหมายความว่าการส่งออกทุเรียนของเวียดนามไปยังจีนเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อุปทานของทุเรียนของไทยไปยังจีนลดลง ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วจีนนำเข้าทุเรียนสด หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น ตัน โดยนำเข้าจากไทย เก้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ตัน คิดเป็น หกสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เวียดนามส่งออก สี่แสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัน คิดเป็น สามสิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยฟิลิปปินส์ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ตัน คิดเป็น ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนแบ่งการตลาดของไทยคิดเป็นมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเวียดนามได้รับอนุญาตให้เริ่มจัดส่งทุเรียนอย่างจำกัดไปยังจีนในเดือนสิงหาคมของปีนั้นเพียงเท่านั้น ในขณะที่ฟิลิปปินส์ได้เริ่มจัดส่งทุเรียนในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคนในวงการเปิดเผยว่าการส่งออกทุเรียนของไทยลดลง ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากภัยแล้งและอากาศร้อนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การผลิตทุเรียนของไทยลดลง เอาล่ะเราเริ่มฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเลยครับ ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า คนไทยต้องขอบคุณเวียดนามที่กินทุเรียนราคาถูก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่ามาทำธุรกิจกันนะครับ ทุกคนเราควรผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ กินอย่างปลอดภัย รักษาสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ มาตั้งคำถามว่า ถ้าไทยทำเหมือนเวียดนามจะประสบผลสำเร็จแบบเวียดนามหรือไม่ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปว่าผลไม้ไทยหลายชนิดไม่สามารถสู้ผลไม้เวียดนามได้ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงสินค้าของไทยว่าตลาดจีนมีขนาดใหญ่มาก ฉันไม่เคยประเมินสินค้าไทยสูงเกินไป เพราะอุตสาหกรรมการผลิตของพวกเขายังไม่พัฒนาจริงๆสินค้าอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ยังคงส่งออกไปยังต่างประเทศ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงรสชาติของทุเรียนของเวียดนามว่า จริงอยู่ที่ทุเรียนของเวียดนามนั้นอร่อย หวาน และนุ่มกว่าทุเรียนไทยเสียอีก คอมเมนต์ต่อไปครับ เรายังควรกระจายผลผลิตของเราแทนที่จะส่งออกไปยังจีนอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จีนจะเล่นเกมแบบนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวถึงความแตกต่างของทุเรียนไทยและทุเรียนเวียดนามในการส่งออกไปจีนว่า ทุเรียนเวียดนามจะถูกเก็บตอนสุก ส่วนทุเรียนไทยจะเก็บตอนยังไม่สุกเพื่อให้ขนส่งได้สะดวกกว่า เนื่องจากอยู่ไกลจากไทยไปจีน ทุเรียนเวียดนามจึงอร่อยกว่า และท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าฉันหวังว่าอินเดีย จะแข็งแกร่งพอๆกับจีน เวียดนามแค่ต้องส่งออกไปยังสองประเทศที่มีคนหลายพันล้านคนเพื่อหาเลี้ยงชีพ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงทุเรียนเวียดนามที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับว่า สมัยก่อนคนไทยดูถูกทุเรียนเวียดนาม เมื่อทุเรียนเวียดนามบุกตลาดจีนครั้งแรก ก็ยังมั่นใจว่าตนเป็นเบอร์หนึ่ง เมื่อผลผลิตทุเรียนของเวียดนามเข้าสู่จีนเพิ่มมากขึ้น พวกเขากล่าวว่าเวียดนามโชคดี เมื่อมีความเสี่ยงในการแข่งขัน พวกเขาว่าเป็นเพราะจีนชอบสินค้าราคาถูกคุณภาพต่ำ ไทยขายแต่ทุเรียนคุณภาพสูง ผลผลิตส่งออกทุเรียนของไทยไปยังจีนลดลง พวกเขาบอกว่าเป็นเพราะเวียดนามผสมทุเรียนจากที่อื่น ประเทศไทยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเขาสามารถปลอบตัวเองทางจิตใจได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ตราบใดที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน สินค้าเกษตรของเวียดนามก็จะเป็นแชมป์ นั่นเป็นตลาดขนาดใหญ่ เกษตรกรของเราต้องการแค่ผลผลิตที่สูงเพื่อส่งออก คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุเรียนไทยไม่อร่อยเสียรสชาติ ทุเรียนเวียดนามอร่อยกว่า ในประเทศไทยและผลไม้อื่นๆ มังคุดและมะม่วงก็ด้อยกว่าเวียดนามเช่นกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงพริกของเวียดนามว่า ต่อไปพริกของเวียดนามจะครองตลาดไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เก็บทุเรียนไว้กินเองนะ ประเทศไทย ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกว่า โชคดีที่ในบรรดาผลไม้ทุเรียนเป็นสิ่งที่ครอบครัวของฉันไม่เคยชอบกินเพราะมันหวานเกินไป ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ข้าวก็แซงหน้า มีทุเรียนอีก คนเวียดนามสอนบทเรียนคนไทยเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า มีแหล่งสินค้าอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ตอบสนองปริมาณและคุณภาพของผู้บริโภค คอมเมนต์ต่อไปครับ ในด้านแรงงานคนไทยไม่สามารถเปรียบเทียบกับคนเวียดนามได้ในเรื่องสติปัญญาและการทำงานหนัก ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ฉันแค่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมพันธุ์พืชไทยถึงไม่เจริญเลย พันธุ์ข้าวที่พวกเขาภาคภูมิใจ ยังคงเป็นพันธุ์ข้าวเมื่อหลายสิบปีก่อน ทำไมไม่ปรับปรุงและปรับปรุงพันธุ์พืช คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อก่อนผมอ่านคอมเมนต์ของคนไทย บอกว่าทุเรียนเวียดนามคุณภาพต่ำ เลยไม่กังวลเรื่องการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อไปครับ นั่นคือวิสัยทัศน์ของคนเวียดนาม การทำธุรกิจไม่น้อยไปกว่าชาวจีน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ในด้านการเกษตรป่าไม้และการประมง เวียดนามส่งออกมากกว่าไทย แต่ไทยมีความเข้มแข็งมากกว่าเวียดนามในด้านการท่องเที่ยวและบริการ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่าผมไปซื้อทุเรียนที่เมืองไทยราคาจะสูงกว่าทุเรียนเวียดนามนิดหน่อยแต่รสชาติไม่อร่อยเท่าทุเรียนเวียดนามแข็งกว่าจืดกว่า จึงไม่เป็นที่ชื่นชอบในประเทศจีน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่าหากนับการส่งออกทั้งปีเวียดนามจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยสี่ปีจึงจะเท่ากับไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าแค่อยู่นอกฤดูกาลเมื่อเข้าสู่กระแสหลักไทยก็ได้รับชัยชนะทันที ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับมาตอบแย้งว่าทุเรียนไทยเป็นทุเรียนตามฤดูกาลทุเรียนเวียดนามมีตลอดทั้งปีแล้วจะมีการแข่งขันแบบไหนล่ะ ข้าวไทยปลูกน้อยกว่าข้าวเวียดนามดังนั้นแม้ว่าพื้นที่ปลูกของเวียดนามจะต่ำกว่า แต่ผลผลิตก็เท่าเดิมเสมอเทียบเท่าหรือว่าสูงกว่า ข้อแตกต่างก็คือวิศวกรเกษตรในเวียดนามมีมาตรฐานที่ดีกว่าในการปรับปรุงพันธุ์พืชปรับปรุงผลผลิตมีความสามารถในการผสมพันธุ์พืชอยู่เสมอท้ายที่สุดแล้วการเรียนรู้นำไปสู่การปรับปรุงทางเทคโนโลยีโอกาสในการขายการมีความสำเร็จมากขึ้น ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับยังคงแพ้การท่องเที่ยว ซึ่งมีชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็มาตอบกลับว่า โดยเฉลี่ยแล้วนักท่องเที่ยวใช้จ่ายในประเทศไทยเพียงสองในสามเท่าของนักท่องเที่ยวในเวียดนามใครมีประสิทธิภาพมากกว่ากันสรุปนักท่องเที่ยวเวียดนามมีระดับมากกว่านักท่องเที่ยวไทย คอมเมนต์ต่อไปครับต้องบอกว่าผลไม้เวียดนามมีคุณภาพดีกว่าผลไม้เมืองไทยมากเช่นทุเรียนลำไยลิ้นจี่ขนุนเป็นต้น ข้าวเวียดนามยังดีกว่าข้าวไทยมากทั้งในด้านคุณภาพกลิ่นหอมความนุ่มและเมื่อสุกก็จะนิ่มอร่อย ซึ่งท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าทุเรียนเวียดนามมีรสชาติเข้มข้นกว่าปกติทุเรียนไทยเหมาะสำหรับมือใหม่เท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ในความเข้มแข็งและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เวียดนามแข็งแกร่งกว่าคนไทยจำนวนประชากรมากกว่าถึงหนึ่งเท่าและวัฒนธรรมเทคโนโลยีก็ก้าวหน้า คอมเมนต์ต่อไปครับราคาทุเรียนที่จำหน่ายในต่างประเทศยังคงสูงกว่าในเวียดนามดีใจแทนชาวสวนทุเรียน คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยไม่ต้องการเป็นประเทศเกษตรกรรมต้องการเป็นประเทศอุตสาหกรรมบริการที่พัฒนาแล้วจึงไม่ให้ความสำคัญกับเกษตรกรและไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นและชี้แนะถึงเกษตรกรว่า สิ่งสำคัญคือต้องบริหารจัดการบริษัทปุ๋ยยาเพื่อสามารถสร้างผลผลิตได้อย่างปลอดภัย ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกชาวเวียดนามในคลิปนี้นะครับต่อข่าวทุเรียนไทยในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับเรามาดูกันว่าทิศทางการส่งออกทุเรียนไทยในอนาคตนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ